จุดที่ยากที่สุดคือ คลิกหนครั้งยากไหมคลิกหนึ่งหนยากไหม ไม่ยากไอ้ที่ยากที่สุดคือ double click และไอ้เนี่ยไอ้นิ้วเนี่ยนิ้วกลางเนี่ยมันยุ่งยุ่ง <laughs> มันมักจะมายุ่งกับไอ้ปุ่มซ้ายของคุณลุง <laughs> เพราะว่าอะไรนิ้วผู้สูงอายุเนี่ยเขาเป็นไงฮะ แข็งเหี่ยว <laughs> มีเหี่ยวมีแข็ง แล้วเขาไม่เคยจับของเล็กๆแบบนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปี มันเล็กนะเมาส์ถูกไหมเท่าที่คุณเย็บเคยถามเขา เขาบอกไอ้ของเล็กๆแบบนี้ไม่ได้จับมาตั้งนานแล้ว แล้วมันต้องใช้อันนี้คลิกใช่ไหมฮะ อย่างอย่างสายยันเนี่ย คือพูดไม่ได้สักที เวลาคุณสอนแล้วคุณบอกว่าให้เขาจับเหมือนอะไรนะ งุ้มอึ่ง เหมือนตัวอึ่งไหมเมาส์ เวลาผู้เฒ่าเขาออกไปตามทุ่งแล้วเขาจับอึ่งอะ มันงูเหมือนจับเมาส์เลย อันนี้เขาสอนอยู่ชุมชนทางภาคอีสาน เขาก็เปรียบเทียบลักษณะการจับ เหมือนที่ลุงไปจับอึ่งนั่นแหละ มันก็จะคล้ายๆกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวเราเองเวลาเป็นครูเราต้องพยายาม เปรียบเทียบสิ่งที่มันใกล้ตัวให้มากที่สุด นะ ครูเจี๊ยบขอบอกเลยการสอนจับเมาส์เนี่ย ถ้าเรา สร้างกระบวนการเรียนรู้ไม่ชัดเจนจับยากมากเมาส์ตัวนี้ ถามคำหนึ่ง ถ้าเป็นครูใครเคยคิดบ้างว่าต้องระบุว่าเมาส์ต้องวางไว้บนพื้นโต๊ะเสมอ เคยคิดไหมว่าจะพูดคำนี้ ไม่เคยพูดใช่ไหมครูเจี๊ยบก็ไม่เคยคิดว่าต้องพูด แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับตัวเองว่าเราลืมระบุว่าเมาส์ต้องวางบนพื้นโต๊ะเสมอ ใครจะไปรู้ว่าจะมีคนอุตริยกขึ้นมาแบบนี้ <laughs> ซึ่งมันมันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> ก็คือผู้สูงวัยนี่แหละ เพราะอะไร เพราะโต๊ะคอมพิวเตอร์มันมีจะมีพื้นที่จำกัดไหม มีพื้นที่จำกัด บางศูนย์คอมพิวเตอร์เอา ซี พี ยู ขึ้นมาวางอยู่ บนโต๊ะซะด้วยซ้ำไป ฉะนั้นในพื้นที่ในการเลื่อนเมาส์ก็เหลือน้อยลงลิบหลีลิบหลี คนที่เลื่อนเมาส์ในครั้งแรก ครูก็ชอบแกล้ง ไปนู่นเลย ชี้ไปนู่น เลื่อนลูกศรไปบนสุดนู่นเลยทางขวา เลื่อนไป พื้นที่ก็น้อย แล้วมันไม่ถึงบนสุดสักที ยืมโต๊ะเพื่อนข้างๆแล้ว มันก็ไม่ถึงสักที ด้วยความที่เราไม่ได้ระบุว่ามันต้องวางไว้บนพื้นโต๊ะเสมอ การที่ยกขึ้นมางี้มันดีกว่าไหม พื้นที่เยอะเลย <laughs> อุ้ยหัวเราะได้นะคนนี้ ขอบคุณที่ยังมีเสียงหัวเราะให้ครู <laughs> นะ ชาร์จแบตอยู่เมื่อกี้นี้ติดแล้ว แบตแบตเต็ม เขาก็ยกขึ้นมา คือคุณเจี๊ยบจะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่เปิดชมรม ชมรมคุณเจี๊ยบชื่อชมรม โอ พี พี วาย ย่อมาจากอะไรรู้ไหม O People อะไรสักอย่างแล้วจบท้ายด้วย young Old people playing young คนแก่เล่นเป็นเด็ก นี่คือชมรมสอนคอมพิวเตอร์ให้กับผู้สูงวัย ที่สมัยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย เราก็ประเภทแบบไม่อยากยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ เพราะว่าเนาะเราก็ยังเด็กอยู่แล้วก็ไปนั่ง นั่งคุกเข่ากับพื้นข้างๆเขา แล้วก็เชียร์ให้เขาเลื่อนเมาส์ ด้วยความที่ตั้งใจมุ่งมั่นมองตรงที่ลูกศรไง ไม่ได้มองว่าลูกศิษย์เนี่ยเอาเมาส์ไปไว้ที่ไหน มันไม่ตกพื้นนะสิ ครูก็เชียร์ซ้ายเลยซ้ายเลย ลูกศิษย์ก็ซ้ายแล้วซ้ายแล้ว พูดกันอยู่ห้านาทีทำไมมันไม่ขยับเลย ครูก็ชักเอะใจเริ่มเอะใจ เขาก็ว่าเขาซ้ายแล้วเริ่มมีน้ำโหแล้วนะเพราะครูบอกให้ซ้ายก็ซ้ายแล้ว แต่ทำไมเมาส์ไอ้ลูกศรไม่ขยับ เงยหน้าขึ้นมาปุ๊บโอ้ยเมาส์เกือบลอยผ่านหน้าเราไปแล้ว คือนอกจากมันหมดโต๊ะแล้วแกก็เลยเอาขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อที่จะให้สะดวกขึ้น ณวันนั้นนับแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาครูเจี๊ยบก็เลยสอนโดยว่าเมาส์นี้ต้องวางไว้บนพื้นโต๊ะเสมอ เนี่ยใครจะไปรู้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ถูกไหมฮะ แล้วเวลาสอน ใครจะรู้บ้างว่าจะมีคนเคลื่อนเมาส์เหมือนขับเคลื่อนรถยนต์ เอียงเลี้ยว <laughs> เลี้ยวไปทางซ้าย <laughs> มันต้องเลี้ยวกันขนาดนั้นไหม <laughs> เฮ้คือตัวเราเองเป็นคนที่ใช้อยู่เป็นประจำถูกไหม แล้วก็เลื่อนของเราอยู่แค่นี้ ก็ไม่เคยระบุว่ามันไม่ต้องเลี้ยวกันขนาดนั้น เวลาโต๊ะพื้นที่แคบๆอย่างเงี้ย ครูต้องเข้าไปเดินช่วย สมัยก่อนมันก็จะเป็นโต๊ะแคบๆ เดินไม่ได้เลย เพราะว่าข้อศอกนักเรียนออกมาอยู่ข้างนอก เพราะเขาพยายามเลี้ยวเมาส์ไง เลี้ยวมาอย่างนี้ ผู้ใหญ่จะเป็นอาการอย่างนี้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอนวิธีการขับเคลื่อน เคลื่อนเมาส์ว่ามันไม่ต้องเลี้ยวกันขนาดนั้น มันก็แค่ลากไปลากมา ทีนี้ถ้ามันตกโต๊ะ มันหมดพื้นที่ เราต้องระบุว่าไงฮะ มันหมดแล้วพื้นที่ ยกขึ้นมาแล้วก็ตั้งต้นใหม่ ยกขึ้นมา แต่ไม่ใช่ยกตอนเลื่อน <laughs> ถูกไหม คือพอมันหมดพื้นที่ก็ยกขึ้นมาแล้วก็วางใหม่ ก็มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น เนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องใส่เข้าไปในกระบวนการเรียนรู้ เพราะว่ามันคือภาคปฏิบัติ แต่ถ้าเราพูดให้เขาฟังเฉยๆแบบนี้ ใช้ PowerPoint โชว์ขึ้นจอและอธิบายอย่างเดียว ถามว่าคุณลุงคนนี้หรือคุณป้าคนนี้จะใช้เมาส์เป็นหรือเปล่า เป็นยัง ถ้า input อย่างเดียว บรรยายอยู่ มีภาพให้ดู ครูบรรยายไปครึ่งชั่วโมง เขายังไม่ได้สัมผัสเมาส์เลย ถามว่าเกิดการเรียนรู้ไหมคะ ไม่เกิดก็นั่งฟังไป หลับในด้วยซ้ำไป มองลืมตาแต่มันไม่เข้าข้างใน เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่ตรงกระบวนการเนี่ย จะทำให้เขาฝึก ใช้เมาส์ให้เป็นด้วยวิธีใด ด้วยวิธีใดนะ เพราะฉะนั้นใครไปสอนคอมพิวเตอร์ อย่าพยายามทำ PowerPoint เพื่อใช้สอน เพราะว่าเครื่องมันอยู่ตรงข้างหน้าพวกเขาอยู่แล้ว ถูกไหมเอ่ย นะ สอนไปของจริงเลย ให้ดูไปพร้อมๆกันนะ เสียเวลาทำ แต่ถ้าจะทำ PowerPoint ทำเพียงเพื่อขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง ฉายเมาส์ให้จอมันให้เห็นชัดเจนว่าเมาส์หน้าตาเป็นแบบนี้ เปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาจับอยู่กับมือ ก็จะได้เห็นชัดว่าครูพูดถึงจุดไหน อย่างเงี้ยได้นะ อ่ะ อุปกรณ์สี่ชิ้นเรียบร้อยแล้ว คุณลุงคนนี้รู้จักและสี่อัน โอ้ถามอีกนิดนึง ควรจะใช้เวลานานไหมในการอธิบายอุปกรณ์สี่ชิ้นนี้ ให้คุณลุงคนอายุหกสิบเนี่ยฟัง คิดว่าจะใช้เวลาอธิบายสักกี่นาที ครึ่งชั่วโมง เจ็ดนาที สิบนาที สิบห้า แปดนาที สองนาที หกสิบปี อายุหกสิบปีอยู่ในชุมชน ต้องรู้อะไรเยอะไหม ห้านาทีก็เหลือเฟือแล้ว ถ้าสิบนาทีเริ่มลึกเข้าไปข้างในแล้วนะ เข้าไปในเครื่องแล้วนะ ถ้าสิบห้านาทีนี่แทบจะถอดเครื่องออกมาแล้วนะ สามสิบนาทีนี่เมนบอร์ดมาแรมมา <laughs> นะ ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มาหมดเลย ถ้าครึ่งชั่วโมง ถูกไหมฮะ คนคนนี้ควรรู้แค่ไหน ให้แค่นั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครูเจี๊ยบกำลังจะบอกว่าเราต้องดูกลุ่มเป้าหมายของคนที่จะไปสอน ว่าเขาคือใคร ถ้าเขาคือคุณลุงอายุหกสิบอยู่ในชุมชน เรื่องสี่ชิ้นนี้พูดไม่เกินห้านาที พอแล้ว เขารู้แค่นี้ อยากเปิดเครื่อง ให้เครื่องมันทำงานพอแล้ว ไม่อยากรู้หรอกว่าข้างในมันมีอะไร ถูกไหมเอ่ย แต่ถ้าเราสอนวิชาเดียวกัน แต่เราไปสอนนักศึกษาปีหนึ่ง ที่มาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ถามว่าอธิบายสี่ชิ้นนี้แค่ห้านาทีได้ไหม นักศึกษาปีหนึ่งเรียนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ไม่ได้แล้ว มันต้องลงอย่างลึกเลยถูกไหม อุปกรณ์มาเป็นชิ้นๆ ให้นักศึกษาเขารู้ ถูกไหมเอ่ย แพทอันนี้ผิดกันและคนละอย่างนะ อันนี้ตีโจทย์ให้แตกว่าเขาคือใคร อ่ะ นั่นอยู่ที่กระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดเลย คอมพิวเตอร์ขอให้เน้นว่าเป็นภาคปฏิบัติ ถ้าบรรยายอย่างเดียวครึ่งชั่วโมงแย่แล้วนะคะ คุณครู เพราะว่าเขาจะไม่ได้อะไรเลยในครึ่งชั่วโมงนั้น บางคนสอน Microsoft Word อุตส่าห์ไปนั่งทำ PowerPoint Capture หน้าจอ Word แต่ละอัน เครื่องมือแต่ละชนิดมาแล้วไปยืนบรรยายอยู่ครึ่งชั่วโมง โดยที่ผู้เรียนยังไม่ได้เปิด Word ขึ้นมาเลย ถามว่าหลังจากครูบรรยายไปแล้วครึ่งชั่วโมง เขาใช้ Word เป็นหรือยัง ยังไม่เป็นอะไรเลย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากเอาไว้ นั่นคือตรงกลาง กระบวนการ โอเคไหม เอาถามต่อ เมื่อกี้รู้อุปกรณ์สี่ชิ้นไปแล้ว เรื่องต่อไปที่ควรจะสอนคืออะไร วิธีใช้กว้างจัง วิธี วิธีเปิดเครื่อง เพราะคุณลุงรู้แล้วว่าไอ้สี่ชิ้นนี้มันคืออะไรถูกไหมฮะ เรียกว่ายังไง สอนเปิดเลยไหม สอนเปิดเลย สอนเปิดเสร็จปุ๊บ ควรจะสอนปิดเลยไหม มีคนบอกว่าสอน shutdown เปิดแล้วแล้วสอน shutdown อีกคนนึงบอกไม่ควรสอนปิดเลย เออทำไมไม่ควรสอนปิดเลย ก็สอนเปิดเครื่องแล้วก็สอนปิดเครื่อง เดี๋ยวจะได้ซ้อมเปิดเครื่องใหม่ ไหนๆก็เปิดแล้ว นั่นคือเหตุผล เอาใหม่เอาใหม่ใคร ทำไมสอนเปิดเครื่องแล้วไม่ควรตามมาด้วยสอนปิดเครื่อง เพราะอะไร ไม่ใช่ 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 ยังไม่ถูกสักทีเดียว ไม่ใช่ ฮะ
สอนหลักสูตรวิธีการปิดที่ถูกต้อง
ไม่ใช่ ไม่ เขาถามว่า เขาถามว่าทำไมสอนเปิดเครื่องแล้วไม่ควรจะสอนปิดเครื่องตามมาเลย
ทำไมก็ผู้ใหญ่เขา
ยังไม่ถูกสักทีเดียว
เขาอายุมากแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่มีความเข้าใจต้องสอนให้ละเอียดและถี่ถ้วน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ถูกต้อง
พอท่านอายุมากแล้วต้องสอนให้ท่านเข้าใจละเอียดและถี่ถ้วนก่อนแล้วค่อยสอนปิดเครื่อง
ถ้ายิ่งถี่ถ้วนก็ยิ่งกลัวสิ มันมากไปไง ข้อมูลมันมากไปไง อ้าวเฉลย
น่ะกว่าจะยอม
คำถามครูเย็บถามว่าคุณลุงคนนี้ใช้เมาส์เป็นหรือยัง
ยัง
สอนเปิดเครื่องแล้วไม่สอนใช้เมาส์จะปิดเครื่องได้อย่างไร
กดปุ่มครับ
ฮะ คนนั้นบอก alternate เอฟ สี่ ไปกันใหญ่กูกลับลุงกลับบ้านดีกว่า เห็นไหม นี่คือการเรียงลำดับการสอน ถ้าคนคนนี้ยังไม่เคยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์มาก่อน
ปิดไม่เป็นนะดึงปลั๊กเลย
แล้วเป็นผู้สูงอายุ สอนเปิดเครื่องปุ๊บ ลำดับต่อมาที่การใช้เมาส์ เพราะเวลาปิดเครื่องอย่างถูกวิธีต้องใช้เมาส์ในการปิด ยังไม่เคยจับเมาส์เลย ยังไม่รู้วิธีคลิกถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นลำดับการสอนก็คือว่า สอนเรื่องอุปกรณ์สี่ชิ้น พูดแค่ห้านาทีเสร็จ สอนเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องเสร็จทุกอย่างพร้อมปุ๊บก็เป็นไง เริ่มใช้เมาส์เลยถูกไหม ขยับเมาส์เห็นลูกศรขึ้นแล้วนี่บนหน้าจอ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูเจี๊ยบฝากเอาไว้ ที่การเปิดเครื่อง ถ้าครูบอกว่า อ่ะ คุณลุงคนนี้บอกว่าที่บ้านน่ะ ไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยที่เห็นหลานใช้อยู่อ่ะ หน้าตาไม่เห็นกับเครื่องเหมือนเครื่องที่โรงเรียนเลย กลับไปจะไปเปิดถูกเหรอ สมมติที่โรงเรียนมันเป็นเครื่องนอนนอนอยู่บนโต๊ะไอ้ที่บ้านมันตั้งตั้งครูจะทำไง ฮะ ครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ทำยังไงให้คุณลุงคนนี้เปิดเครื่องที่โรงเรียนได้แล้วเมื่อกลับไปบ้านอยากจะไปซ้อมก็ไปเปิดเครื่องของหลานได้ทั้งๆที่เครื่อง หน้าตาไม่เหมือนกัน ดูสัญลักษณ์ถูกต้อง สัญลักษณ์หน้าตาเป็นไงฮะ วงกลมมีขีดตรงกลางเห็นไหม วงกลมมีขีดตรงกลางซึ่งสัญลักษณ์อันนี้อยู่ทั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์และอยู่ทั้งที่ จอ เหมือนกันมันเป็นสัญลักษณ์มาตรฐานเพราะฉะนั้นกลับไปบ้านปุ๊บไม่ว่าลุงจะมีตั้งมีนอนจอจะเป็นจอแบนจอโป่งสัญลักษณ์ เหมือนกันหมด ถูกไหมเอ่ยเขาก็ต้องให้เขาไปหาสัญลักษณ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องสอนการดูสัญลักษณ์ปุ่มเปิด
นี่มันเป็นโน้ตบุ๊กอะ
แล้วก็ต้องระบุว่าเมื่อเปิดด้วยนิ้วแล้วเวลาปิดห้าม
หาดิหาหา
ห้ามปิดด้วยนิ้วจิ้มเข้าไปที่เดิมนี้ไม่ได้แต่จอจอฮะฮะ
จานคะ แล้วถ้าเกิดคุณปู่อยากเล่นโน้ตบุ๊กจะบอกคุณปู่ยังไงคะ
ก็เหมือนกันเล่นโน้ตบุ๊กก็สัญลักษณ์เดียวกัน สัญลักษณ์เดียวกันค่ะกลมๆมีขีดตรงกลาง พูดถึงสัญลักษณ์เปิดใช่ไหม เหมือนกันสัญลักษณ์มาตรฐาน แต่แต่คุณปู่ต้องเปิดฝาโน้ตบุ๊กออกมาก่อนนะ ไม่งั้นคุณปู่จะไม่เจอสัญลักษณ์ ฝามันยังปิดอยู่นี่ยังไงก็ไม่เห็นสัญลักษณ์ อย่างน้อยก็ต้องบอกให้มันเปิดขึ้นมาก่อนแล้วสัญลักษณ์จะอยู่ตรงนั้นแหละนะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ฝากเอาไว้ พอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บสอนการใช้เมาส์
อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดคุณปู่บอกหาเมาส์ไม่เจอคะอาจารย์
มันคงหายไปก็ไปซื้อ <laughs> ต้องไปซื้อ